สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะ มาได้ค่ะพี่น้องกินขนมจีนนำกันนะคะ ขนมจีนได้มาจากหอคุณฟ้าใสเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยเอามาเฮ็ดกินพี่น้องขานะคะ แบบจังสีเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเฮ็ดนะคะ ว่าเฮ็ดจังไหนนะคะ ไปเบิ่งกันโหลดวิธีทำนะจ๊ะ วิธีการทำนะคะคุณผู้ชมขานะคะ เราก็เตรียมเส้นขนมจีนนะคะสิเอาเส้นหน่อยก็ได้เส้นใหญ่ก็ได้นะจ๊ะเอาใส่น้ำเล็กน้อยให้มันเจือจางให้มันละลายนะคะ จากนั้นพี่น้องคะสูตรยำแบบอุบลเนี่ยค่ะ แล้วแต่คนเนาะนะคะแบบที่บ้านแถวบ้านเจด้านะคะเขาเจ้าสิบ่ใส่บักนาวนะคะ ไม่ค่อยใส่มะนาวนะคะ แต่จะใส่แบบใส่แค่พริก ใส่แค่น้ำปลาปลาร้าแค่นี้นะคะอีหลีพี่น้องนะคะ แบบจริงๆเลยนะคะใส่ลงไปนะคะ เทพริกลงไปนะคะโอ้ย เอาอีกนะ นะคะสะใจเทพริกลงไปจ้ะนะคะ จากนั้นนะคะข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนะคะ เปิดพัดลมไม่ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแถวบ้านเจด้านะคะ จะใช้แบบเป็นแบบพริกผงนะคะส่วนใหญ่นะคะ กินตั้งแต่หน่อยๆเนาะนะคะกับสีใส่แบบพริกผงนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ใส่ปลาร้าไม้พิรมพรนะคะ ใส่ปลาร้าไม้พิรมพรนะคะหวดลงไปนะคะ 1 2 3หมดขวดเลยแล้วกันนะคะพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะหมดขวดแล้วนะคะ โอ้ยหอมนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปพี่น้องนะคะ แล้วแต่ตามที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวคนสักนิดนึงนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมดูสีสัน เบิ่งสีสันมันจ้ะ โอ้ยตายเพชรแสบทองคักที่นี่นะคะ โอ้ใส่คุณผู้ชม ขนมจีนนี้ได้มาจากบ้านคุณฟ้าใส ได้มาจากหอคุณฟ้าใสนะคะ ซิมเบิงจากที่นี่ เลิศนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมขานะคะนี่จ้า เอาถั่วลงไปถั่วที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ปลาทูนะคะบักถั่วแล้วก็ปลาทูลงไปนะคะคุณผู้ชม นี่ นะคะ ดูหน้าตาจ้านะคะ ไม่ต้องคนแรงมากนะคะ คนแบบกรุบกริบพอนะคะ เอาแบบพอกรุบกริบนะคะ จากนั้นเทลงไปจ้านะคะ โอ้ยเทให้พี่น้องเห็นนะคะ เทลงไปจ้า สูตรนี้นะคะมันจะไม่มีความเปรี้ยวมาดักเลยนะคะ มันจะมีแต่ความนัวนะคะ เพราะว่า ได้หน่อยๆนะคะ จะได้กินจะสีเนาะพี่น้อง บ่ใส่บักนาวนะคะ มากรุงเทพนะคะ มาเห็นเขายำขนมจีนใส่บักนาวตกใจนะคะ แปลกใจพี่น้องนะคะ คอยแปลกใจว่าอ๋อเขาเจ้าใส่บักนาวกันนะคะ แนวกินแบบข้าเจ้านะคะ นี่นะคะ ไปกินกันจ้า โอ้ยพี่น้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่นะคะว่าอยากจะใส่ผักอะไรนะคะ ข้างๆบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้ผักกับแพงแพงพี่น้องขานะคะมาได้กินนำกันนะคะ ใส่มือหลดได้จ้านะคะ บ้านคอยปกติอยู่อุบลนะคะ ก็จะแบบจับละ5 บาทพี่น้องนะคะ จับละ5 บาทนะคะ แล้วก็เอามาซั่วกินเองนะคะ ของไผของมันจานไผจานมันเลยจานนะคะ แซ่บแห้งปลาทูจ้ะ มีอาการเผ็ดแบบวื้อวึนอยู่นะ ไข่เด้อ ใส่ซอสลงนิดนึงนะครับ ไม่ได้จับ อร่อย หายากข้างผมมันก็ ไม่กับบะหมี่พี่น้องนะครับซื้อมากก็ยังให้ได้ใส่ได้ให้ได้ใส่เป็นอยู่จ้ะ หมักแตงจ้ะ ท่านได้กินข้าวแต่เช้า ตอนนี้6 โมงแล้วเขาก็ได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ทำเองอยู่ที่หอง่ายๆ วิธีทำพี่น้องเห็นแบบแป๊บเดียวแล้วนะฮะ ข้าวเดียวแล้ว ขนมจีนอันนี้เส้นมันบ่ค่อยยาวพี่น้อง บ้านเฮานี่ขนมจีนเส้นยาวแห้งแล้วก็เหนียวนุ่ม บางเจ้าเพิ่นเอาขนมจีนเอาข้าวมาทำขนมจีนนะครับ แถวสกลนครอหย่างประมาณนี้ เรณูนคร แล้วก็นครพนม นะคะ เพิ่นสิ ขนมจีนหลายนะคะ เขาหนัก แถวอีสานฝั่งนั้นนะคะ เขาจะกินเหมือนขนมจีน กินแบบ กินแทนข้าวได้เลยนะคะ หมายถึงว่าแบบกินดูแห้งนะคะ เนาะ เป็นเมืองแห่งขนมจีน แซ่บๆ ไส้กรอก เอามาจากบ้านนะคะอยู่ดินแดง ยำหินอีกเหรอ จะมันได้หินมาแต่ใส่พี่น้อง อร่อย ล้าง2 รอบ 3 รอบนะคะผักเนี่ย คุณผู้ชม ผักซื้อมาจากตลาดนี่ต้องล้างหลายๆรอบนะคะเพราะว่า บางคนนี่บางเทื่อช่วงนี้เพิ่นก็ฟ้าวขายให้มันออกไปเพิ่นก็บ่ได้ล้างดีนะคะเราเอากลับมาต้องล้างแบบหลายๆรอบ มีปลาทูด้วยนะคะ ขนาดล้างหลายๆรอบนะคะ ยังมีขี้หินอยู่นะคะ เมื่อวานฟ้าใส เลือกไปกินแกงเขียวหวานนะคะ กินจนเสร็จหมดแล้วนะคะแต่ถ้ากินอิ่มแบบ เพิ่งเห็นว่า ซื้อขนมจีนมานะคะเพิ่งนึกออกว่าซื้อขนมจีนมากินกับเกงเขียวหวาน ก็เลยบอกว่าถ้าหล่อนไม่กินเอามาให้ฉันเพราะแกงเขียวหวานก็จะหมดแล้วนะ เอามาเลยค่ะ เอามากินเองเลย คุณผู้ชมถ้าหิวก็ไปลองหาทำดูนะคะแซ่บแห้งเมนูแบบนี้นะคะเป็นอย่างที่กินได้ตลอดกินได้สบายนะคะ อย่าลืม คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้เจด้าเฮ็ดอีหยังต่อไปเมนูหยังไปกินอาหารอยู่ไส ไปซื้ออีหยังมากินนะคะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ไม่อยากพลาดคลิปแบบ exclusive แบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะจ๊ะคุณผู้ชม บอกว่าอยากให้เฮ็ดคลิปยาวกว่านี้อยากให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้นะคะคอมเมนต์บอกได้เลยนะจ๊ะอร่อย ไข่ อร่อยมาก ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย